คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่42 สิ่งที่หายไปกลับคืนมาณห้องหลอมโอสถภายในถ้ำ หลังจากหานลี่เปิดฝาขวดลิขิตสวรรค์แล้ว ก็นำมันไปวางไว้บนพื้นว่างข้างเตาหลอมโอสถจากนั้นจึงถอยหลังไป 2-3 ก้าวยกมือขึ้นไล่เวทเปิดใช้งานวงเวทใต้เตาหลอมทำให้เปลวเพลิงของเตาหลอมโอสถลุกโชนขึ้นมา หลังจากครึ่งวันผ่านไปหานลี่สูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งก่อนที่จะใช้นิ้วชี้ไปที่เตาหลอมอย่างระมัดระวัง ได้ยินเสียงฟู่คราหนึ่งเปลวเพลิงสีแดงฉานขุมหนึ่งลอยพุ่งออกมาจากใต้เตาทันทีหลังจากหมุนวนอยู่กลางอากาศครู่หนึ่งมันก็กลายสภาพเป็นเส้นเพลิงเรียวยาวราวกับงูน้อยผอมบางตัวหนึ่ง จากนั้นภายใต้การควบคุมบังคับของหานลี่เส้นเพลิงนั้นก็ถูกกรอกใส่เข้าไปในขวดน้อยที่วางไว้ด้านข้างใบนั้น เพียงเห็นประกายแสงสีแดงเปล่งแสงแผ่ซ่านอยู่ภายในขวดน้อย จากนั้นก็เปล่งแสงเจิดจ้าหาที่เปรียบไม่ได้ขึ้นมา แสงนั้นทะลุผ่านผนังขวดสีเขียวเข้มราวกับหยกออกมาลวดลายใบไม้ที่สลักอยู่บนผิวขวดก็ปรากฏลวดลายเป็นสีแดงเข้มเรื่อเรืองขึ้นมา อีกทั้งยังพลิ้วไหวราวกับมีชีวิต หานลี่หรี่ตาลงเล็กน้อยยืนนิ่งอยู่กับที่เป็นเวลานานครึ่งค่อนวันโดยไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ประกายแสงสีแดงในขวดพลันมอดดับไปอย่างไร้ร่องรอยขวดน้อยสีเขียวเข้มกลับคืนสู่สภาพปกติดังเดิมอีกครั้งราวกับว่าไม่เคยมีอันใดเกิดขึ้นก็ไม่ปาน แต่หานลี่ยังคงใช้สายตาจ้องมองไปที่ขวดน้อยโดยไม่กระพริบตาราวกับกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ เวลาค่อยๆผ่านไปทีละน้อย หลังจากผ่านไปหนึ่งเครือหานลี่ก็ยกมือขึ้นร่ายเวทอีกครั้งดึงเปลวเพลิงมีขนาดใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยออกมาจากใต้เตาหลอมแล้วกรอกใส่เข้าไปในขวดน้อยเช่นเดิมเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้หลังจากประกายแสงสีแดงเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นมาในขวดแล้วมันก็มอดดับไปอีกครั้งเพียงแต่ครั้งนี้ระยะเวลาในการเปล่งแสงดูเหมือนจะนานกว่าครั้งก่อนเล็กน้อย เมื่อเห็นเช่นนี้หานลี่ก็มีสีหน้าหมกมุ่นครุ่นคิด ในเวลาต่อมาหานลี่ยังคงกรอกเปลวเพลิงใส่เข้าไปในขวดน้อยด้วยวิธีการเดิมโดยยิ่งทำยิ่งใช้เวลาสั้นลงเรื่อยๆเป็นไปตามที่คาดไว้ประกายแสงสีแดงในขวดน้อยนั้น ยิ่งทำก็ยิ่งเปล่งแสงนานขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใดยามที่หานลี่กรอกเปลวเพลิงใส่เข้าไปในขวดน้อยอีกครั้งหลังจากเปล่งประกายสีแดงออกมาแล้วครั้งนี้มันเปล่งแสงอยู่นานกว่าหนึ่งเคอและยังไม่มีทีท่าว่าจะมอดดับบนงอ ดวงตาของหานลี่เปล่งประกายขึ้นวาบหนึ่ง ในขณะนี้เองเสียงสดใสกังวานเสียงหนึ่งพลันดังขึ้นมาจากในขวดแสงสีเงินสายหนึ่งเริ่มเปล่งแสงขึ้นภายในขอวอดาจากนั้นจึงกลืนกินแสงสีแดงทั้งหมดด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เสี้ยวเวลาต่อมาได้ยินเสียงฟู่คราหนึ่งพลันมีแสงสีเงินเจิดจ้าพุ่งออกมาจากปากขวดพุ่งตรงไปยังเพดานห้อง ได้ยินเสียงปังดังอู้อี้ออกมา แสงสีเงินกระทบเพดานห้องด้านบนและตกลงมาภายในเวลาไม่นานนัก ประกายแสงสีเงินพลันปลันแปล่งเสาเจิดสิเสาไปทั่วทั้งห้องหลอมโอสถทำให้ทั้งห้องสว่างไสวราวกับกลางวัน หานลี่เงยหน้าขึ้นมองแสงสีเงินด้านบนประกายสีน้ำเงินสว่างวาบในม่านตาเผยให้เห็นถึงสีหน้าทั้งยินดีทั้งประหลาดใจออกมาแต่หลังจากนั้นหานลี่พลันขมวดคิ้วเล็กน้อย หลังจากที่แสงสีเงินกลุ่มนั้นหมุนวนกลางอากาศ 2-3 ครั้งครู่ต่อมาพลันหดตัวเล็กลงเปลี่ยนรูปกลายสภาพเป็นวิหกเพลิงสีเงินตัวไม่ใหญ่นักมันกางปีกทั้งสองออกบินถลาลงมาหาหานลี่อย่างรวดเร็ว หานลี่ยกมือขึ้นข้างหนึ่งวิหกเพลิงสีเงินตัวนั้นก็หยุดยั้งลงอย่างว่องไวห่างจากฝ่ามือของหานลี่ประมาณครึ่งชือจากนั้นก็กระพือปีกบินวนรอบนิ้วชี้ของหานลี่ที่ยกตั้งขึ้นมา พร้อมทั้งส่งเสียงร้องออกมาด้วยน้ำเสียงร่าเริงเบิกบานราวกับมีความสุขใจอย่างยิ่ง วิหกเพลิงนี้ไม่ใช่สิ่งอื่นใดแต่เป็นวิหกเพลิงจิงเหยียนที่ถือกำเนิดมาจากการกลายสภาพของแก่นปราณวิญญาณเพลิง เมื่อนึกย้อนกลับไปตอนที่หานลี่ยังอยู่ที่แดนมนุษย์ได้อาศัยปราณเย็นจากเพลิงเหมันสีน้ำเงินและตะขาบเยือกแข็งหกปีกมาช่วยในการฝึกฝนลมปราณเพลิงใหญ่ม่วงภายหลังจึงได้นำลมปราณเพลิงใหญ่ม่วงมาควบรวมเข้ากับเพลิงแท้สุดเยือกแข็งต่อมาภายหลังเมื่อหานลี่มาถึงแดนวิญญาณแล้วยังใช้เพลิงแท้สุดเยือกแข็งดูดซาบกลืนกินเปลวเพลิงอื่นอีกมากมายจนก่อตัวแปรสภาพเป็นแก่นปราณวิญญาณเพลิงนี้ขึ้นมา เพลิงนี้ไม่เพียงแต่สามารถกลืนกินวิญญาณเพลิงธรรมชาติได้ทุกชนิดเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างยิ่งในการควบคุมสั่งการอสูรวิญญาณธาตุไฟได้อีกด้วยเป็นหนึ่งในตัวช่วยสำคัญที่ทำให้หานลี่สามารถเคลื่อนไหวโลดแล่นในแดนวิญญาณได้อย่างราบรื่นในตอนนั้น หานลี่ถอนหายใจออกมาอย่างแผ่วเบาสลัดความคิดที่สับสนวุ่นวายออกไปหงายมือขึ้นวิหกเพลิงตัวน้อยพลันหุบปีกทิ้งตัวลงบนกลางฝ่ามือของหานลี่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดหลังจากที่หานลี่ฟื้นตื่นคืนนสติขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถสัมผัสถึงเพลิงนี้ได้เลยเดิมทียังคิดว่าเพลิงนี้ได้สูญสลายหายไปแล้วด้วยเหตุผลบางประการแต่กลับคิดไม่ถึงว่ามันไม่เพียงแต่ไม่ได้หายไปแต่กลับหลับไหลอยู่ในขวดลิขิตสวรรค์ของตนเอง ตอนที่อยู่ในห้องลับเมื่อครู่นี้ปราณวิญญาณของหานลี่พลันสัมผัสได้ถึงปราณวิญญาณอันแผ่วเบาอ่อนจางคล้ายมีคล้ายไม่มีของเพลิงนี้ จึงได้รีบรุดมายังห้องหลอมโอสถด้วยความรู้สึกตื่นเต้นดีใจพยายามใช้เปลวเพลิงจากเตาหลอมชักนำปลุกเร้าปราณวิญญาณของวิหกเพลิงตัวนี้ให้ตื่นขึ้นมาคิดไม่ถึงว่าจะสามารถทำได้สำเร็จจริงๆหานลี่มองไปที่วิหกเพลิงสีเงินที่ยังคงกระโดดโลดเต้นอยู่บนฝ่ามือของตนเองอยู่ตลอดเวลาสีหน้าของหานลี่ภายใต้การสะท้อนแสงของประกายแสงสีเงินกลับดูมืดมนคลุมเครืออยู่บ้าง ในขณะนี้วิหกตัวนี้มีความสูงไม่เกิน3 ชุนปราณวิญญาณเพลิงทั่วร่างดูเหมือนจะอ่อนโทรมลงไปไม่น้อยเทียบกับเมื่อก่อนแล้วกลับอ่อนโทรมลงมากกว่า10 เท่า เรื่องนี้ทำให้ความโกรธแค้นใจของหานลี่ที่ได้ฝืนข่มสะกดอารมณ์ไว้ในระดับหนึ่งพลันเพิ่มพูนขึ้นไม่น้อย ไม่ต้องพูดก็รู้ว่ารูปลักษณ์เช่นนี้ของวิหกเพลิงในตอนนี้กับการสูญเสียความทรงจำและพลังบำเพ็ญเซียนของตนนั้นย่อมต้องเกี่ยวข้องกันโดยไม่อาจแยกออกจากกันได้อย่างสิ้นเชิง หานลี่แอบตั้งสัตย์สาบานในใจไม่ว่าใครก็ตามที่ทำให้ตนเองตกต่ำลงมาจนถึงจุดนี้ตนจะต้องตอบแทนคืนกลับไปทั้งหมดโดยไม่ให้ตกหล่นแม้แต่นิดเดียว หลังจากผ่านไปพักใหญ่หานลี่จึงสามารถควบคุมสติระงับอารมณ์ลงได้สีหน้าค่อยกลับคืนสู่ความสงบเยือกเย็นทีละน้อยหานลี่ม้วนแขนเสื้อคราหนึ่งวิหกเพลิงก็ถูกนำไปเก็บไว้ภายในร่างหายไปอย่างไร้ร่องรอย เกรงว่าวิหกเพลิงนี้จำเป็นต้องฝึกฝนบำเพ็ญเพียรอย่างระมัดระวังอยู่ภายในร่างของตนเองไปก่อนเพื่อฟื้นฟูพลังปราณให้กลับคืนมาสักหลายส่วน หลังจากผ่านไปหนึ่งก้านธูปหานลี่ก็ออกจากถ้ำพำนักไปอีกครั้งมาถึงยังมุมหนึ่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาเขตปราณวิญญาณ หานลี่ปลดปล่อยปราณวิญญาณกวาดสำรวจไปทั่วพื้นที่รอบบริเวณหลังจากมั่นใจว่าไม่มีสิ่งใดแปลกปลอมผิดปกติแล้วจึงยกมือขึ้นข้างหนึ่งจากนั้นจึงสะบัดมือร่ายเวทหลายครั้งติดต่อกันธงสามเหลี่ยมขนาดเล็กกลุ่มหนึ่งพลันลอยออกมาพุ่งลงไปปักตรึงตามจุดต่างๆบนอาณาเขตปราณวิญญาณล้อมรอบพื้นที่เป็นวงกลมขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กวงหนึ่ง จากนั้นหานลี่จึงร่ายเวทด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำพร้อมทั้งโบกมือร่ายเวทไปมาธงสามเหลี่ยมเล็กๆที่ปักล้อมรอบเป็นวงกลมพลันปรากฏประกายแสงสีม่วงเรื่อเรืองขึ้นจากนั้นจึงก่อตัวเป็นม่านแสงสีม่วงเลือนรางผืนหนึ่งครอบคลุมพื้นที่ในวงกลมไว้ทั้งหมด หลังจากทำเรื่องทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นแล้วหานลี่จึงสาวเท้าก้าวเข้าไปในม่านแสงนั้นประกายแสงสีม่วงบนม่านแสงพลันหายไปอย่างไร้ร่องรอยซ่อนตัวกลมกลืนไปกับความมืดมิดในยามราตรีอย่างสมบูรณ์ ในตอนนี้หากมีคนนอกผ่านเข้ามาใกล้บริเวณถ้ำพำนักหากเป็นผู้บำเพ็ญเซียนที่มีพลังปราณต่ำกว่าระดับเทพแปลงก็จะไม่สามารถสังเกตเห็นความผิดปกติในที่นี้ได้เลย แต่หากเป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับเทพขึ้นไปก็จะถูกหานลี่ตรวจพบในทันทีและลงมือจัดการได้ในฉับพลัน ภายในม่านแสงหานลี่โบกมือคราหนึ่งกล่องไม้ล้ำค่ากว่า20กล่องพลันปรากฏขึ้นกลางอากาศลอยค้างอยู่ตรงหน้าหานลี่ หานลี่โบกมือคราหนึ่งฝากล่องไม้เหล่านั้นพลันถูกเปิดออกทีละใบกลิ่นหอมของสมุนไพรเข้มข้นโชยออกมาจากกระองไม้เหล่านั้น สมุนไพรวิญญาณสีขาวที่มีรากอบอ้วนลักษณะสมบูรณ์หลายสิบต้นพลันลอยออกมาจากกล่องโอสถทีละต้นจากนั้นจึงตกลงมาอย่างรากปักลงบนพื้น สมุนไพรวิญญาณที่มีลักษณะคล้ายกับโสมคนทั่วไปเหล่านี้ก็คือหญ้ากระเรียนเมฆที่มีอายุหลายร้อยปี ตอนกลางวันในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้หานลี่วิ่งไปหุบเขาถงอี้อยู่หลายครั้งกว้านซื้อหญ้ากระเรียนเมฆที่ซื้อขายกันอยู่ในหุบเขาถงอี้มาเกือบทั้งหมดเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจของผู้อื่นหานลี่จงใจปกปิดพลังบำเพ็ญเพียรและปลอมแปลงโฉมเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตนเองเอาไว้ หานลี่มองไปที่หญ้าวิญญาณสีขาวบนพื้นจากนั้นจึงหยิบขวดลิขิตสวรรค์ออกมาจากอกเสื้ออีกครั้ง หานลี่สูดหายใจเข้าเฮือกหนึ่งเปิดฝาขวดเขย่าเบาๆคราหนึ่งจากนั้นจึงเอียงขวดเทลงไปที่หญ้ากระเรียนเมฆที่อยู่ด้านล่างหยดของเหลวสีเขียวค่อยๆไหลลงมาจากปากขวดหยดลงไปบนหญ้าวิญญาณ เมื่อมองดูก็เห็นของเหลวสีเขียวค่อยๆแทรกซึมหายเข้าไปในรากของหญ้าวิญญาณมุมปากของหานลี่ยกยิ้มขึ้นเล็กน้อยจากนั้นจึงหันหลังกลับเดินออกจากม่านแสงไปด้วยรอยยิ้ม จบตอนที่42